อะไรวะเนี่ยรู้จักเปล่าโอลิมปิก ของคนทั้งชาติ แมวอ้าปาก เราต้องเป็นแชมป์ประเทศไทยให้ได้เพราะเราว่างอยู่บ้านเราว่าง ซื้อโทรศัพท์ มา มาแล้ว พร้อมลุยไป
ประเทศไทยต้องชนะ ชนะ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 แน่นอนชนะแน่นอนชนะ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 แน่นอนชนะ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 แน่นอนชนะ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 
พวกเราว่างอยู่บ้านว่างๆไม่มีอะไรนั่งคลิกแมวปากอ้า ไม่ได้ว่าลุงนะ ว่าจริง รอดูต่อไป
ชนะแน่นอนชนะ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  สุดท้าย กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ยชนะแน่นอน